สวัสดีครับ พบช่องบุญหลายมาแว้วๆ นะผม วันนี้มีพญาลิงตัวหนึ่งนะผม ปีนต้นหว้านะผม
มดแดงก้อยแม่ใหญ่แล้วนะคะ
มดแดงก้อยแม่ใหญ่แล้วนะครับ วันนี้ได้ลิงแขกพิเศษนะครับผม รับเชิญจากช่องทองเพชรนะครับ นี่นะครับผม ลิงตัวนี้กินผลไม้นะครับผม โยนมา โอ้โห นี่ลูกใหญ่ๆ นะครับ หว้าลูกใหญ่นะครับผม นี่นะครับ นี่ต้นขนาดต้นไม่ค่อยสูงนะครับ เคยเห็นไหมผู้หญิงปีนต้นไม้เหมือนลิงนะครับผม พญาลิงนะครับผม พญาลิงนะครับ รับเชิญจากช่องพลายทองเพชรนะครับผม นี่นะครับผม ลูกใหญ่มากเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ชิมนะผม วันนี้มางานศพนะผม งานศพย่าเสร็จก็มาปีนต้นไม้นะผม เดี๋ยวให้
ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ
ให้พญาลิงลำไยนะผม ชิมดู
ชิมยัง
หวานครับหวาน
แม่ใหญ่นะคะ ลงทุนเลยนะคะ ลงทุนเลย
ใส่ชุดแบบโอ้โห สุดยอด หว้าลูกใหญ่นะผม หว้าลูกใหญ่
อร่อย อร่อย
อร่อยตัว <laughs> เก็บจากสวน จากต้นนะผม ลูกใหญ่มากนะครับ เป็นไงรสชาติ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหาะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากกินมานานแล้วนะผม ช่วงนี้ลูกหว้าออกลูกนะครับผม นี่นะผม ลูกใหญ่ๆ เลยนะผม ปีนจากต้นนะผม สดๆ เลยนะผม หว้าลูกใหญ่นะครับ แซ่บๆ นะครับผม นี่สดๆ เลยนะครับ เก็บจากต้นนะผม แล้วก็จะเก็บไปกินที่หมู่บ้านช้างนะครับ รสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนะผม นี่ อร่อยมาก
บางนึงคือบ่ถ่ายคลิปข่อยไว้
บ่ ข่อยลืมถ่ายเอามาตอนเจ้าปีนประตูนะ
แม่น
เจ้าคิดจั่งใดปีนประตูเอา ประตูมีหม่องเปิด เจ้าคือกระโดดขึ้นไปปีนเอา
บ่หยังดอก ข่อยปีน ข่อยยู้บ่ได้ แขนข้างหนึ่ง ข่อยยู้บ่ได้ ข่อยก็เลยว่าความหิวของคนเนาะ หิวลูกหว้าเนาะ ข่อยก็เลยปีนขึ้นเลย บัดนี้ปีนขึ้น บ่สิเจ้ามา เจ้าก็เลยบอกว่า โอ้ย พี่ใหญ่เอ้ย บอกว่าให้ยู้รถ โอ้ ยู้อันประตูมา ข่อยก็เลยว่า ยู้บ่ยู้ก็ปีนขึ้นมันไปโลด ข่อยว่าจั่งซี้
หิวแฮงครับผม
แม่น หิวแฮง
หิวคักหิวแน่ ประตูมีนะผม มีประตูเปิด แต่พี่ใหญ่ไม่สามารถเปิดประตูได้ ปีนนะผม รั้วนะครับผม
ปีนเลย
อันนี้คือรั้วนะครับ รั้วจะมีประตูเลื่อนเปิดนะ พี่ใหญ่ไม่เปิดนะ พี่ใหญ่ปีนนะผม เก้าอี้นะผม เก้าอี้กระโดดปีนมาเลยนะครับ สูงอยู่นะแม่ๆ ตกมาก็เจ็บนะครับผม ไม่คอหักก็เอวหักครับผม นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นคอกวัวนะครับผม อยู่ติดกับบ้านย่านะครับผม วันนี้มาเผาศพคุณย่านะครับ ที่บ้านแม่นะครับผม บ้านเกิดของคุณแม่นะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้บรรยากาศฟ้าครึ้มฝนตกบ่อยนะ พยากรณ์น่าจะถึงเกือบสิ้นเดือนมั้งครับ นะครับ นี่นะครับผม พรุ่งนี้ก็ตักบาตรทำบุญตักบาตรนะครับ วันนี้ก็เผาวันนี้ก็ตอนเย็นก็จะเก็บกระดูกนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปชมบ้านนะครับผม บ้านผมอยู่ที่ติดห้วยนะครับผม บ้านของแม่นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับผม ไป let's go ไปเลย
เดี๋ยวถ่ายคลิป เอาถ่ายนี่ก่อน ถ่ายคลิปก่อน